โอ้โหทุกคนหลังจากที่ผมไม่ได้เล่น Free Fire มาเป็นเวลาประมาณสัก สองถึงสาม วันได้นะครับตอนนี้ผมก็ได้ล่วงจากแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดันแกนกันใหม่นะครับก็อีกแค่กี่ดาวนะ หกดาวนะครับผม หกถึงเจ็ด ดาวนะก็ เอาคืนนี้เลยละกันก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะไปดันแกน ซี วี ซี นะครับผมครั้งที่สองแล้วเนี่ย ก็หลังจากที่เราเคยขึ้นแกนมาแล้วแต่แต่ว่าตอนนี้เราล่วงแกนลงมาแล้วครับเพราะว่าผมนั้นไปติด จี ที เอ อยู่ประมาณ สองถึงสาม วันได้เราจะมารันวงการนี้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวไปเจอในเกมนะครับผมขอเชิญเพื่อนแป๊บนึง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เอาเน็ตจริงดิเอ้าเอาเน็ตจริงวะ
Okay.
ดันมาแล้ว
โอเคมาถึงเพื่อนโดนเลย
เหมือนโปรยังวะ
แรงแกนนี่ไม่กลัวคนเก่งนะครับกลัวโปร แน่เขาได้ยินเสียงผม
โอ้ยยังไม่รอด วายเน็ตจริงอ่ะ กูได้ยิน โอ้เจริญแหละเกมโคตรดีอะไรวะ
โอ้ โห นิเคเขายืนเท่เลยอะทุกคน
ดี ดีเน็ตใหม่ เน็ตโคตรดีอ่ะบอกจริง
เพื่อนไปชนแน่เลย
ไม่เกมเปล่าวะ ทั้งโปรทั้งอะไรเลย
โอ้โหยิงไม่โดนโอ้โหเกือบตาย
First blood.
นี่ เบอร์สี่มึงรอใครน่ะ อ้อมไปแล้วได้สักตัวกูยังไม่พูดอะไรเลย
รอผม รอผมไม่เล่นกับผม
โอ้โห
เนี่ยมันอยู่กับเพื่อนคุณเนี่ยคุณจะไปทำไมน่ะ
เยอะ เยอะ
หัวไว้เนี่ย
ผมไม่เข้าใจ
อย่าตีกันอย่าตีกันทีมอย่าตีกัน
Double kill.
ทีมผมจะตีกันแล้วครับทุกคน
ตาย
ตั้งใจเล่นหน่อยดี
อะไรครับผมเล่นของผม
ทีมผมจะตีกันแล้วครับทุกคน อันนี้คือผมเชิญเพื่อนผมมาคนหนึ่งนะแล้วก็
เล่นเก่งกูจะไม่พูดอะไรเลย
แล้วก็
อ้อมไปแม่งอ้อมไปตั้งไกลไม่ดูเหี้ยอะไรเลย
สุ่มสองคนนะครับผม
แล้วคุณไม่อยู่ทีมตรงข้ามนะ
อะไร
ก็ถ้าคุณไม่อยู่ทีมตรงข้ามสีส้ม
พูดดังๆไม่ได้ยิน
อย่าอ่อนไอ้เหี้ย
ข้างหน้า ข้างหน้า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  จะดาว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  <coughs> ข้างหน้า
แตกหนึ่ง ว้าว สวย
First blood.
โอ้ไม่ตายเพื่อนไม่ยิงเจ็บให้นี่หว่า
อะไรแล้วมึงมาโทษกูทำไม
อ๋อเพื่อนไม่ยิงเจ็บให้
Double kill.
ยิงอะไรยิงตัวอื่นอยู่ไม่ดูไง
ของ
ไม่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 หมายหนึ่งอะไร
อะไร
Double kill.
มึงอะอะไรปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
อ่อนนะเปล่า
ตายแล้วมาโทษคนอื่นนี่เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนจะตีกันเพื่อน เพื่อนจะตีกัน
กูยิงตัวหนึ่งอยู่ก็เหมือนมึงไม่ได้ยิงใคร
นอน
เพื่อนจะตี
ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ได้ยิงเราไม่ได้ยิงนะ
กัน
ฉุนมึงแล้วอ่ะ
Triple kill.
ได้ครับ
โอ้โหเพื่อนเลิกตีได้ไหมพอผมเสียสติอันเนี้ย
มาขวา
เกมไม่ยังดีวะ
มันมีลูกซองนะ
เล่นโง่แล้วโทษเกมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรครับคุณยังแพ้ผมอยู่เลยผมต้องข้ามอ่ะ
อย่าตีครับอย่าตีครับเอ้ยทำไมทุกคนผมเพิ่งเห็นว่า
กูแพ้มึงตอนไหนอีก
กูแพ้ตอน
เน็ตผมปิง
กูยังไม่เจอมึงเลย
เจอ
โอ้
กูไม่เคยเจอเล่าไม่เคยเจอดูดิ
ไม่ได้จำอ่ะไม่ได้จำจำแต่พวก
อืมอืม
เจอมึงตอนไหนวะ
<laughs> กูยังไม่ได้เจอเลย
ที่ผมตีกันแล้วครับทุกคน
มึงจำผิดคนหรือเปล่า
โอเคไม่เป็นช่องวางผมพูดด้วย
หัวส้มมาเลยครับ
กูไม่เคยเจอกูจำกูจำได้
มึงกดกดเจอตอนไหนครับกดเจอตอนไหนถามหน่อย
อะไรครับสองวันที่แล้วครับสองวันที่แล้วครับ
จำได้
อ๋อ
สองวันที่แล้วครับชิวๆครับชิวๆครับชิวๆชิวๆชิวๆครับ
สร้างห้อง อีได้สร้างห้องได้สร้างห้องชวน
ชิวๆครับ ชิวๆครับชิวๆชิว
ตอนเนี้ย
เฮ้ย
โอ้หัวกระบุด อ่าสวยเพื่อน
เรียนอะ วงแดกเราวงแดก
Double kill.
โอ้เพื่อนเอาเรื่องเพื่อนเอาเรื่อง
ทำได้หรือเปล่า
เพื่อนเอาเรื่องเพื่อนเอาเรื่อง
ๆได้
เอ้าไม่ทำอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ดู
ทำไม่ได้นะ ไม่เล่นนะของ
รอดู เห็นไหม หนีก่อนนี้เนี่ย
เจอตอนไหนวะไอ้ห่า
คือผมจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนแต่ว่าเพื่อนตีกันเอง
First blood.
เออกูไม่ดันละ
ดูดิมันยิงกูฟรีไอ้เนี่ยมันก็ไม่ทำอะไรเลยนะ
อันนี้คือเพื่อนตีกันเอง
ยืนดูกูตายอยู่เนี่ย
โอ้ยหลังเข้าไอ้เวรเนี่ย ชุบกันอยู่ใช่ไหม
กูภาษาเนี่ยจะหนี
Double kill.
อะไรครับตายตายยังนะตายนะคุณไม่ตายทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ด่ามึงเอออะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันภาพ ไอ้เหี้ย
ฉุนมึงแล้วว่ะ
มึงอยู่ กูถามหน่อยดิ
ฉุนมึงแล้วว่ะ
กู ไม่ยืนดูกูตายแล้วค่อยไปยิง
เฮ้ย
Double kill.
ไอ้ย
จบนี่ปุ๊บมึงกดเลยนะกูอยากเจอวะ
เออเออกดกดเลยเออนี่กดเลย
โอ้ เหนื่อยครับ
มึงมึงอายุสิบแปดอย่างวะกูถามจริงเลย
สิบแปดแล้ว
เหนื่อยครับ
โอ้ยเหี้ยสกรรม
โอเค
แต่โง่กูได้คิวไม่เหมือนมึงไอ้บื้อ
อะไรกูกูไม่ได้ซ้ำเหมือนใคร
ทุกคนนี่นะครับแบบ ทีมทีมคุณภาพนะครับ
ก็ซ้ำนี่ใครไม่ให้มึงซ้ำกูถาม
นี่นะครับ
เออ
ว่าไอ้เหี้ยอย่าปัญญาอ่อน
เอ๊ะอยู่ที่ไม้หนึ่งอยู่ที่ไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม่ทำอะไรอยู่ที่นี่
นี่คือทีมคุณภาพที่ผมเคยบอกไปในคลิป
เหี้ย
มึงอะไม่ทำอะไรไอ้บื้อ
สองสามคลิปก่อนอะโอ้
ไปแล้วครับดู damage ด้วยน้อง
สกอร์มันค้ำคอครับไอ้น้อง
สกอร์ไหนครับ
หึ
สองสามคลิปก่อนผมเคยบอก
อย่าเอ่อครับค่าศูนย์อยู่
First
ไปนะครับ
คนเดียวมึงอย่าเอ่อ
blood.
ว่าทีมคุณภาพนะครับ
ครับ
เออมึงคอยดูเวน
เปิดไมค์คุยกันตลอด
ดูจบแล้ว
ก็ค่า รอดูนานละ
มึงกดเลยนะมึงกดเลยนะมึงกดเลยนะ
เออ
กดเลย กูไม่เดาคนเดียวแล้วมึงก็เดากูเลยทุย
เรื่องกู
ใครด่า ไว้เออ
เรื่องของกู
ปัญญา
เรื่องของกูดี
เฮ้ยทุกคน
ไอ้หน้าแม่งก็อ้อมเหมือนกันเลยเนาะมาด้วยกันเนาะ
สภาพอย่า
อ้อม ไม่ได้เหี้ยพ่อมึง
อัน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 นี้ อันนี้ป้ายเกียร์ที่เพื่อนแบกมาครับ อีเหี้ย
อะไรนะครับ เป็นคนแบบ
เออเอาตัวเย็นไม่อยู่
ขึ้นขึ้นขึ้นแกนได้ เนี่ย
มึงฆ่าได้ไหมกูถาม
ขึ้นขึ้นแกนได้ถูกไหมคนแบบ
เออไอ้ควายมึงหุบปากเออเหี้ยทางได้
ห้าศูนย์แม่งจะโม้เฉย
Double kill.
โอ้โห
เจอกันเจอกันเขาเกนหน้าเจอกันนะเกิดนะเกิดนะเกิดนะ
มึงกดเลยนะมึงกดเลยนะมึงกดเลยนะ มึงกดเลยนะ
โอเค
มึงกดเลยนะ
โอเค
โอเคโอเคกดกดปุ๊บกดเลยนะ
เออ
ได้ได้ได้
กูอยากเจอเหมือนกันไอ้เหี้ยค่าศูนย์แม่งยังพูดไม่หยุดไอ้เหี้ย
เอาดิกดดิ กดกดกดเลยกดเลยกดเลย
มาดูไอ้เหี้ย
โอเคนะครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะก็ เพื่อนนี่แทนที่เราจะได้ดันยาวๆนะครับก็ เพื่อนตีกันซะก่อนนะครับผมคือแบบเล่นไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวคลิป ขึ้นแกนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำมาเป็นไฮไลท์อีกทีหนึ่งนะกันนะครับก็จะลงคลิปต่อจากคลิปนี้แหละครับ จะทำมาเป็นไฮไลท์ขึ้นแกนอีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน บ๊ายบาย